ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับทั้งปัจจัยจากภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าที่ใช้ระบบภาษีเข้ามาในเรื่อง deglobalization นะครับของสหรัฐอเมริกา แล้วก็แรงกดดันภายในประเทศเองในเรื่องของกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนที่มีน้อยลงนะครับ นั่นคือปัญหาระยะสั้นที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไขและก้าวข้ามผ่านไปให้ได้แต่ในขณะเดียวกัน แรงกดดันเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวก็ยังไม่พ้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำยังเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่จะนำไปสู่การแข่งขันทางการค้าในสองทศวรรษข้างหน้า วันนี้โลกกำลังเดือดนะครับเวลาที่เราเหลืออยู่ในการที่จะควบคุมการเพิ่มขึ้น ของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ลดน้อยลงทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจของโลกการเติบโตของ จี ดี พี จะต้องเป็นการ decouple นะครับจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกรวมถึงมลพิษในรูปแบบต่างๆด้วย แต่การที่เราจะสามารถทำความเข้าใจและใช้งานนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนที่จะมุ่งสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำแล้วก็สามารถที่จะมุ่งสู่ความการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราจำเป็นต้องมี มาตรฐานกลางและแนวทางในการทำงานที่สามารถใช้งานได้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี Thailand Taxonomy นะครับซึ่งเป็นกลไกกลางในการจำกัดนะครับประเภทของ การลงทุนทางเศรษฐกิจนะครับที่ยึดโยงนะครับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผมต้องเรียนว่าการลงทุนนะครับในอนาคตข้างหน้า การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ใช่แค่เงื่อนไขของการลงทุนแต่ต้องถือเป็นเป้าหมายนะครับของการลงทุนเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจด้วยนะครับวันนี้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหน่วยงานนะครับสำคัญหน่วยงานหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำเราได้มีการวางนโยบายแผนและมาตรการเพื่อจะนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราได้วางมีการวางมาตรการทางการเงินนะครับได้มีการยกร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขึ้นมานะครับซึ่งก็จะมีกลไกหลากหลายด้านในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำแบบองค์รวม หนึ่งในกลไกสำคัญนะครับก็คือการลดก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรมโดยใช้กลไกราคาคาร์บอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้การจำกัดสิทธิ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือแม้แต่กระทั่งการใช้ภาษีคาร์บอนเพื่อ ปรับพฤติกรรมของผู้บริโภคภายในประเทศในภาพรวมนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีกลไกการส่งเสริมนะครับให้ ภาคส่วนทางเศรษฐกิจที่ลดก๊าซเรือนกระจกได้ยากนะครับสามารถใช้เป็นกลไกสนับสนุนนั่นก็คือคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจนะครับและที่สำคัญที่สุดในการที่จะช่วยเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยในการเปลี่ยนผ่านก็คือการตั้งกองทุนภูมิอากาศหรือ Climate Fund นะครับซึ่งก็จะเป็นกลไกการเงินหลักของประเทศในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วง transition นะครับ ในส่วนของ Taxonomy จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของร่างพรบฉบับนี้นะครับอยู่ในหมวดที่ สิบสาม นะครับในเรื่องของมาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะต้องเป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับในการลงทุนควบคู่กับผลประกอบการหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ได้มีการเร่งรัดนะครับโดยการผ่านคณะกรรมการทุนหมุนเวียนในการที่จะตั้งกองทุนภูมิอากาศเรียบร้อยแล้วและได้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในกฎหมายสำคัญนะครับในระบบ Fast Track นะครับซึ่งจะทำให้กระบวนการพิจารณากฎหมายนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ประเทศไทยก็ยังเดินหน้าเต็มที่นะครับในการที่จะ ร่วมกับประชาคมโลกในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปีนี้ก่อนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุม คอป สามสิบ ประเทศไทยจำเป็นต้องส่งเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกปี สองพันสามสิบห้า ที่เรียกว่า เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับซึ่ง เอ็น ดี ซี ฉบับนี้ก็จะเป็นการ กำหนดนะครับทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยในระยะ สิบ ปีข้างหน้าไปโดยปริยายนะครับซึ่งก็จะมุ่งสู่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำเช่นเดียวกับที่ทุกๆประเทศในกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือความตกลงปารีสจะต้องดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถามว่า Thailand Taxonomy อยู่ตรงไหนเราไม่ได้รอให้พรบบังคับใช้นะครับวันนี้เราทำระยะที่หนึ่งนะครับร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการพัฒนา Thailand Taxonomy ระยะที่หนึ่งครอบคลุมสาขาพลังงานและขนส่งออกมาใช้งานตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยแล้ว วันนี้ระยะที่สองใกล้จะสิ้นสุดนะครับในการขยาย นะครับภาคส่วนเศรษฐกิจที่ครอบคลุมทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ภาคของเกษตรและภาคของของเสียด้วย เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าในอนาคตนะครับกลไก Thailand Taxonomy ก็จะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญนะครับที่จะทำให้ เรานำไปใช้ในการบริหารกองทุนภูมิอากาศหรือ Climate Fund ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นต้นแบบนะครับในการทำงานให้กับธนาคารพาณิชย์นะครับหรือธนาคารของรัฐทั่วประเทศในการนำ Thailand Taxonomy นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในกรอบการส่งเสริมทางการเงินแล้วก็การ ส่งเสริมการเงินเพื่อการลงทุนให้กับนักลงทุนภายในประเทศเพื่อที่จะมุ่งสู่เศรษฐกิจสังคมคาร์บอนต่ำเพราะว่าโลกนี้ไม่สามารถที่จะรองรับการพัฒนา ที่พึ่งพาพลังงานฟอสซิลได้อีกต่อไปนะครับเราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจนะครับที่มุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทุกประเทศทั่วโลกและหากประเทศไทยเริ่มก่อนเราก็จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่มากกว่าคนอื่นและเราก็จะเป็นประเทศที่เข้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงทั้งในรูปแบบเศรษฐกิจและสังคมต่อไปครับ